เครื่องมือได้อีกแล้วค่ะนี่ ว่างๆก็ไปดูปลาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเผื่อโชคดีเหมือนเมื่อวานได้ปลาฝนหยุดตกน้ำก็แห้งเลยค่ะเดิน สวยงามมากไหมเพื่อนๆลดนิดนึงแล้วค่ะนี่เพื่อนๆลดลงนิดนึงแล้ว แต่ปลายังเต้นอยู่ด้วยค่ะเด้อ เมื่อวานคุณยายไรได้ปลาช่อนใหญ่ เครื่องมือได้อีกแล้วค่ะนี่ ว่างๆก็ไปดูปลาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเผื่อโชคดีเหมือนเมื่อวานได้ปลา นี่ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ให้เบิ่ง สวัสดีจ้าเพื่อนๆไปค่ะไปค่ะยายไรจะพาไปดูปลาด้วยค่ะเด้อ เมื่อวานนี้คุณยายไรได้ปลาช่อนใหญ่ นี่ก็ไม่มีปลา วันนี้ไม่โชคดีเลยไม่มีปลาค่ะเพื่อน ที่หน้าบ้านคุณยายไรค่ะ จะมาดูปลาที่ยายไรทำที่ดักป่าไว้เนาะค่ะเนาะปลาช่อนใหญ่เด้อเพื่อนๆ ไปดูปลากับยายไรเด้อค่ะเด้อ แล้วเพื่อนก็จะ ไหลมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณยายไรก็เลยมาทำเด้อนี่ ปลาก็จะเต้นคือตรงนี้ละค่ะนี่ เดี๋ยวฝนมาปลาก็เต้นอีกเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาดูปลาว่ามีปลาไหม คุณยายก็จะมาเดินมาดูปลาเด้อเพื่อนๆ มีปลาตัวเดียวเพื่อนๆ เออนี่ ปลาก็จะเต้นคือตรงนี้ละค่ะนี่ เดี๋ยวฝนมาปลาก็เต้นอีกเด้อเพื่อนๆ ลดนิดนึงแล้วค่ะนี่เพื่อนๆลดลงนิดนึงแล้ว แต่ปลายังเต้นอยู่เด้อค่ะเด้อ เมื่อวานคุณยายไรได้ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่เด้อเพื่อนๆ ไปดูปลากับยายไรเด้อค่ะเด้อ น้ำเยอะมาก แล้วเพื่อนก็จะ ไหลมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณยายไรก็เลยมาทำน้ำเยอะมาก มีปลาตัวเดียวเพื่อนๆ เมื่อวานคุณยายแต่ว่าน้ำก็แห้งเนาะค่ะเนาะนี่ฝนตก แล้วเพื่อนก็จะ ไหลมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณยายก็เลยมาทำเมื่อวานคุณยายโชคดีเด้อค่ะเด้อ ได้ปลาช่อนใหญ่ น้ำข้างบนก็จะไหลลงมาข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เบิ่งน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำหน้าบ้านคุณยาย ฝายห้วยดงยางเด้อค่ะเด้อ หก หกเมตรเด้อค่ะเด้อความลึกหกเมตรค่ะเพื่อนๆ น้ำหลากหลายก็จะมาบรรจุอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะวันนี้ไม่โชคดีเหมือนเมื่อวานเด้อเพื่อนๆ ลดนิดนึงแล้วค่ะนี่เพื่อนๆลดลงนิดนึงแล้ว แต่ปลายังเต้นอยู่เด้อค่ะเด้อ เมื่อวานคุณยายได้ปลาช่อนใหญ่เมื่อวานคุณยายโชคดีเด้อค่ะเด้อ ได้ปลาช่อนใหญ่ น้ำข้างบนก็จะไหลลงมาข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ข้างบนก็นี่ที่น้ำที่ที่กักเก็ตน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ เครื่องมือได้อีกแล้วค่ะนี่ ว่างๆก็ไปดูปลาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเผื่อโชคดีเหมือนเมื่อวานได้ปลาวันนี้ไม่โชคดีเหมือนเมื่อวานเด้อเพื่อนๆ หก หกเมตรเด้อค่ะเด้อความลึกหกเมตรค่ะเพื่อนๆ น้ำหลากหลายก็จะมาบรรจุอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะน้ำเยอะมาก เมื่อวานคุณยายแต่ว่าน้ำก็แห้งเนาะค่ะเนาะนี่ฝนตกที่ดักปลาไว้ ค่ะเพื่อนๆ คุณยายก็จะมาเดินมาดูปลาเด้อเพื่อนๆ ปลาช่อนใหญ่เด้อเพื่อนๆ ไปดูปลากับยายเด้อค่ะเด้อ กับเครื่องมือคู่ใจนี่ ที่ตักปลาเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเด้อ แต่ว่าถ้าฝนจุดตกน้ำก็ลด เบิ่งน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำหน้าบ้านคุณยาย ฝายห้วยดงยางเด้อค่ะเด้อ เบิ่งน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำหน้าบ้านคุณยาย ฝายห้วยดงยางเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ไปค่ะไปค่ะยายจะพาไปดูปลาเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้คุณยายไรได้ปลาช่อนใหญ่ รอบบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ที่หน้าบ้านคุณยายไรเด้อค่ะเด้อนี่ปลาช่อนใหญ่เด้อเพื่อนๆ ไปดูปลากับยายไรเด้อค่ะเด้อ ที่ดักปลาไว้ ค่ะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนก็จะ ไหลมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณยายไรก็เลยมาทำ ที่หน้าบ้านคุณยายไรค่ะ จะมาดูปลาที่ยายไรทำที่ดักป่าไว้เนาะค่ะเนาะ รอบบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ที่หน้าบ้านคุณยายไรเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ก็ไม่มีปลา วันนี้ไม่โชคดีเลยไม่มีปลาค่ะเพื่อนวันนี้ไม่โชคดีเหมือนเมื่อวานเด้อเพื่อนๆ อีกตัวค่ะ ปลาขาวค่ะปลาขาวน้อย ให้ชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะนี่ ที่หน้าบ้านคุณยายไรเด้อค่ะเด้อนี่ นี่จะเป็นสะพานค่ะในสองฟากฝั่ง เบื้องน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำหน้าบ้านคุณยายไร ฝายห้วยดงยางเด้อค่ะเด้อ อีกตัวค่ะ ปลาขาวค่ะปลาขาวน้อย ฝนหยุดตกน้ำก็แห้งเด้อค่ะเด้อ สวยงามมากไหมเพื่อนเพื่อน เพื่อน นี่ก็มีหนึ่ง เพื่อนก็จะ ไหลมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ก็จะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณยายไรก็เลยมาทำปลาช่อนใหญ่เด้อเพื่อนๆ ไปดูปลากับยายไรเด้อค่ะเด้อ บ่มานค่ะบ่มานเมื่อนี้ไม่หมานเลย วันนี้ไม่หมานค่ะ ที่ดักปลาไว้ ค่ะเพื่อนๆ บ่มานค่ะบ่มานเมื่อนี้ไม่หมานเลย วันนี้ไม่หมานค่ะ อีกตัวค่ะ ปลาขาวค่ะปลาขาวน้อย ฝนหยุดตกน้ำก็แห้งเลยค่ะเดิน สวยงามมากไหมเพื่อนๆอีกตัวค่ะ ปลาขาวค่ะปลาขาวน้อย เออนี่ ปลาก็จะเต้นขึ้นตรงนี้ละค่ะนี่ เดี๋ยวฝนมาปลาก็เต้นอีกเด้อเพื่อนๆ หก หกเมตรเด้อค่ะเด้อความลึกหกเมตรค่ะเพื่อนๆ น้ำหลากหลายก็จะมาบรรจุอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานคุณยายแต่ว่าน้ำก็แห้งเนาะค่ะเนาะนี่ฝนตก ข้างบนก็นี่ที่น้ำที่ที่กักเก็บน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ให้เบิ่งแล้ว เมื่อวานคุณยายแต่ว่าน้ำก็แห้งเนาะค่ะเนาะนี่ฝนตก นี่ก็ไม่มีป่า วันนี้ไม่โชคดี